ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพระอิมนะครับ ก็วันนี้เข้าสวนมะม่วงนะครับผมวันนี้พระอิมจะพาเพื่อนๆไปดูมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ ที่ทำการดึงช่อดอกไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับผม ตอนนี้ก็ 2 เดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวตามพระอิมไปชมกันนะผมไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือมะม่วงฟ้าลั่นนะครับอายุ 2 เดือน กว่าๆนะครับ ยังไม่ 3 เดือนเต็มนะครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ลูกเขาก็ รูปทรงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ก็พอมีครับผมพอมีให้ขาย ก็ ราวๆนะครับผมราวๆประมาณ 1 ตันนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ก็สีผิวประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ประมาณ 1 ตันนะครับ เนี่ยตามส่วน ผมจะ ทาบให้ดูนะครับเพื่อนๆเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ก็พอได้นะครับเพื่อนๆนะฮะรุ่นนี้นะครับ รุ่นเจอฝนเลยนะฮะรุ่นนี้รอดฝนมาได้นะครับ นะฮะรุ่นรอดฝนนะครับเพื่อนๆนะฮะ รุ่นนี้ก็ เน้นยาเชื้อรานะครับเพื่อนๆนะครับก็ฉีดทุกวันเลยนะครับฝนตกทุกวันนะครับ ตกตอนไหนฉีดตอนนั้นนะครับนี่ครับเพื่อนๆนะฮะ บางลูกก็ เกือบใช้ได้แล้วนะครับลูกใหญ่เลยนะครับนี่ครับ สวยงามครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ก็ ความสูงของต้นนะครับก็ประมาณ4 เมตรนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็พอมีบ้างนะครับพอมีให้เก็บขายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ประมาณ1 ตันนะครับ1 ตัน1 ตันน่าจะได้สบายเลยนะครับ ของสวยๆครับผิวสวยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะผิวสวย นะครับมะม่วงผิวสวยครับ ดูแลอย่างดีครับนี่ครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เลยนะฮะ ครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ส่วนนี้นะครับผมกะว่า น่าจะเริ่มตัดได้ก็น่าจะเป็นสิ้นเดือน พฤศจิกายนนะครับหรือว่าต้นเดือนธันวานี้ก็น่าจะเริ่มตัดได้แล้วนะครับ มะม่วงเขาก็ เนี่ยเพื่อนๆครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เลยนะครับ น่าจะเป็นมะม่วงล็อตแรกๆนะที่ผมจะปล่อยนะครับ นะ ดึงวันที่ 25 สิงหาคมนะครับเพื่อนๆเจอฝนนะครับ ชุกเลยแหละช่วงนั้นนะครับ แต่ก็กับการที่เราดูแลอย่างดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ สวยงามครับ ถามว่าฝนชุกนะครับ มีโน้ตไหมนะครับ ก็บอกได้เลยครับมีครับแต่ไม่เยอะนะครับผม นะฮะมีแต่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ก็คือ เอาได้ทันนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ มะม่วงของเรานะครับ ใกล้จะได้ปล่อยแล้วนะครับล็อตแรกนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ100 กว่าต้นนะครับเพื่อนๆนะฮะ สู้ฝนกันมานะครับ สู้ฝนกันมา ก็ นะฮะ นี่ครับเพื่อนๆมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ นี่เป็น ดึงรอบใหม่นะครับเพื่อนๆนี่กำลังแทงช่อเลยนะฮะ นี่ก็รุ่นมหาชนเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ฟ้าลั่น ใกล้ได้ปล่อยแล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ครับ ก็ นะฮะ ช่วงสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้าเนี่ย อาจจะโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆฮะ ลูกเขากำลัง ใช้ได้เลยนะครับ แบบมือกำนี่แบบ นะครับเพื่อนๆขนาดนี้ฮะ ใช้ได้เลยครับ มาทางนี้เพื่อนนะครับ นี่ก็มีนะครับ บอกเลยนะครับว่า ล็อตนี้นะครับผม มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ ประมาณ1 ตันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ก็ พอให้ได้ขายนะครับ พาเพื่อนๆชมสวนกันนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ฮึบ นี่เลยนะครับ ฟ้าลั่นผิวสวยๆนะครับ เปอร์เซ็นต์สวยสูงมากกว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ โอเคครับ นะฮะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะสวนพนมอิมนะครับกับมะม่วงฟ้าลั่นที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ 25 สิงหา ก็ใกล้จะได้ปล่อยแล้วครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งให้พนมอิมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ